เจ้า ต่อต่อต่อ สวัสดีเจ้า พามาดูดูซากุระเนาะ ซากุระ ซากุระซากุระ ซากุระยังไม่ทัน จะบานนะเพื่อนพามาดูคนเนาะ คนเยอะยิ่งกว่าซากุระอีก สวยนะเพื่อน แม่น้ำลำคลอง ยังบานไม่พร้อมกันนะเพื่อน พอดี ข่าวเขาก็บอกนะบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่แหละซากุระจะบานเยอะ แต่พอดีพุธพฤหัสศุกร์นะเพื่อนฝนตกแล้วอากาศมันหนาวเย็นมาก ซากุระก็ ไม่บานนะคะ แต่ถ้ามันบานพร้อมกันนี่สวยนะเพื่อน นี่อยู่ใกล้บ้านปราสาทมนานั่นเพื่อนบ้านปราสาทมนาไปทางนี้นะคะ ปราสาทมนาเอาจักรยานมาจอดทางนู้น นี่เพื่อนนี่เป็นจุดที่ทิ้งขยะนะเพื่อน สะอาดนะเพื่อนเห็นไหม ที่ทิ้งขยะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรง เดินเล่นนั่งนอนเนี่ยเพื่อนนี่ เป็นขวด จะไม่มีขยะเลยนะเพื่อน ขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเศษเล็กเศษน้อยไม่มีเลยนะเพื่อนๆที่ท่องเที่ยว ออกกำลังกายบ้านเขานี่สะอาดนะเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีเศษขยะเลยนะฮะ ทิ้งเรี่ยราดเลยนะเพื่อน
と、これ二つください。うん。はい。
อาหารอิหร่านนั่นเพื่อน
と、と、これ一個ね。うん。
อาหารอิหร่าน อาปะเขาเลยเขาเลย
いうん、うん、大丈夫。い、いくら？
นี่ไข่นะไข่ ไข่อะไรเป็นสีแดงอาหารอิหร่าน
はい。はい。
มีแต่อาหารต่างชาติ
せ千円でいいのね。お、お、お、はい。
これさんぼん。
ให้ให้
つ
ไก่ย่างเพื่อน
つなぎもさんぼんと、軟骨にほん。
อ่าเป็นเครื่องในนะ
い、以上。
โอ้ยน่ากิน ภาษามนาชอบกึ๋นกึ๋นย่างนะเพื่อน เนี่ยกึ๋นย่างชอบมากๆเลย แล้วก็กระดูกอ่อน
帰ったベトナム、今日飛行機で。
อืม
あの、ベトナムで葬式。
อืมかわいそうねทุกครั้ง นกเป็ดจะเยอะนะเพื่อน จะมาเล่นน้ำเนี่ยป้อมแป้มป้อมแป้ม นี่นี่ ค่ำแล้วนะเพื่อน ภาษามนาก็จะกลับละ มาเดินถ่ายให้เพื่อนดูเฉยๆถ่ายคนถ่ายคน ซากุระยังไม่ทันจะบาน ถ่ายคนถ่ายคน เนี่ยเพื่อน ลังรอจะบานเลยซากุระ ไม่เห็นเนาะ ไม่ทันจะบาน นี่ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะเพื่อน มันเราเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกเหรอ สวนออกกำลังกายเนาะ นี่โจ จักรยานภาษามนา สกปรกมากไม่ค่อยเอาออก ขี่นะเพื่อนมันมากจะไอซิเปอร์จะใช้จักรยานของโจเขา ง่าย ไปก่อนเด้อขอบคุณที่ รับชมภาษามนา โอ้โหดูวัยรุ่นเพื่อนบริษัทนะเนี่ยมาปิกนิกกัน ขอบคุณทุกคนเจ้าสวัสดีเจ้า เดี๋ยวถ้ามันบานพร้อมกันหมดแล้วก็สาวนาจะมาถ่ายให้ดู อีกครั้งนะเจ้าเนาะ วันนี้ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า